นี่ครับ ปลาแห้ง ปลาทะเลนะครับผม ปลาแห้งปลาทะเล ทำน้ำซุปครับ น้ำซุปเกาหลี ตัดลงสิครับผม บัวอย่าลืม
북어.
응?
북어 국.
국 어.
북.
북 어.
국. 국.
북 어. ซุปครับซุปซุป
북어. 북어 국.
뭐 이름 국이 그지?
드라이. 드라이 드라이.
했어 많아.
응? 됐어.
กระเทียมครับ กระเทียมใส่ อันนี้ของแช่เย็นนะครับ เนี่ยครับ ใส่นะครับ มีกระเทียมแล้วก็ต้นหอมครับผม ใส่ลงไป นี่คือน้ำซุปซุปเกาหลีครับผม ซุปสูตรเกาหลี น้ำเดือดแล้วก็เอาไข่ลงแซ่บครับผมฮ้อนๆสดฮ้อนๆครับผม
됐어?
นี่ครับเทไข่ลงไปครับที่นี่ จุ่มด้วยครับ นี่นะครับ สูตรเด็ดครับผม น้ำซุปเกาหลีครับ ซุปเกาหลีครับผม แต่ไปกินในร้านอาหารนี่แพงนะครับเนี่ยสุดนี่ ตกอยู่ประมาณ300ครับ นะครับ นี่นะครับผม รอสักครู่พร้อมเสิร์ฟ นี่ครับหน้าตาซุปเป็นอย่างนี้ครับผมพร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับซุปแซ่บๆ ซุป ปลาทะเลครับ ใส่ไข่ครับ โอเค 맛있어.